อืม โอ้ยออกได้สองอันหนึ่งบัดนี้ สองอันหนึ่งแตกเลย สองอันหนึ่งแตกเลย นี่แตกเลย ทุบลงอีกเลย จนได้ทุบลงนี่โอ้ยแตกหมดเลย บ่ได้ซ้ำ แต่ว่าอันนี้ได้ ห้องนี้ได้ ห้องที่สองได้ ห้องที่สามได้ ห้องที่สี่บ่ได้โอ้ย เซ็งเป็ดเลยว่าสิบ่ได้ซื้อเนี่ยวะ ว่าสิบ่ได้ซื้อหลายสันดีความคิด ที่ได้ซื้อจักอันนึงบ่ได้ซื้อจักอันสันดี หินทราย ปูนมาพร้อมเรียบร้อย ท่อมาพร้อมฝามาพร้อม อืม นั่นนะ ฝา รอช่างวันสองวันว่าสันว่า ต้นไม้ส้มนี่ก็สิบ่ได้ตัดออกเบิดบ่นี่ มันก็สิได้ตัดออกเบิดนั่นแหล้ว นี่ หนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าต้นนี่สิได้ตัดออกเบิดแล้วนี่ เพราะว่ามัน อยู่ไกลห้องน้ำ ห้องใน โอ้ย โอ้ มื้ออื่นจะได้ปรึกษาไม่ออก งานโยมกันมื้ออื่นบัดนี้ เพราะว่ามัน เตรียมพร้อมแล้ว สร้างท่านได้พร้อมไปบุญนี่ มื้อนี้ได้ไปซื้อโถส้วม ซื้อโถส้วม แล้วก็ ท่อสามนิ้ว โถส้วมกับท่อสามนิ้ว สี่สามสิบสอง โอ้ ไปย่างไปทางพี่ โอ้ ย้อนแสง ไล่หูไล่ตาจักหน่อยเด้อบ่อนนี่ ย้อนแสง บอน อ้าว อี พี สองก็สม ทำงานสำเร็จเสร็จสมบูรณ์เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ สวัสดีครับ